ครับ สวัสดีครับน้องซันครับคลิปตอนนี้ก็เป็นตอนที่ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วนะครับ ที่น้องซันกำลังทำอาหารสำหรับเลี้ยงด้วงอยู่ครับ ตอนนี้น้องซันกำลังทำอะไรขั้นตอนทำอะไรครับลูก
ใส่มะพร้าวครับ
ใส่มะพร้าวดูแล้วมันเป็นชิ้นเล็ก ๆ ที่แช่น้ำไว้สับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆวัตถุประสงค์ของ ใส่ไว้ในบนอาหาร สำหรับเลี้ยง เพาะเลี้ยงด้วงนะครับ คือกล้วยหอมทองนี้ เราใส่ไว้เพื่ออะไรลูกมะพร้าวชิ้นเล็กนี้
เพื่อให้ด้วงวางไข่ครับ
อ๋อด้วงจะมาวางไข่ในชิ้นมะพร้าวเล็กๆนี้นะครับอ๋อเราแช่น้ำด้วยลูกใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อ๋อ เอาใส่ไว้นะครับน้องสันกำลังเตรียม นะครับ ที่จะ เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ มาลงใน กระมังสำหรับกระมังเลี้ยง ด้วงสาคูนะครับ ที่เราจะใช้กล้วยหอมทองเป็นตัวเลี้ยงนะครับ ก็เตรียมการอันนี้ก็เป็นการ คลิปที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ตัดต่อเป็นคลิปสั้นๆ เพื่อให้น้องซันสะดวกในการบรรยายนะครับ ไม่สามารถบรรยายได้ยาวๆเหมือนคลิปของผู้ใหญ่นะครับ เราก็กำลังทำคลิป เป็นสั้นๆ แต่จากในวันเดียวกันนะครับ อาจจะ ผู้รับชมอาจจะสงสัยว่าทำไมน้องซันไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยจริงเรามีการถ่ายคลิปหลายคลิปในวันเดียวกันนะครับ ขั้นตอนของเลี้ยง ด้วงสาคูด้วย กล้วยหอมทองนะครับ อ๋อเสร็จแล้วน้องซัน เราจะใช้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ กะละมังละสักกี่คู่แล้วลูก
3 คู่ครับ
สามคู่นะเอาตัวผู้ตัวเมียมาใส่ไว้เอาลองดูนะครับ น้องซันจะ เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ จากกะละมัง ที่น้องซันได้คัดแยกไว้แล้วนะครับ ตัวผู้กับตัวเมีย มาใส่นะครับ มาใส่ไว้ในกระมังเพาะเลี้ยงด้วงสาคูนะครับ ระวังมันจะบินหายไปด้วยลูก นี่เป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับ เป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่งออกจากฝักนะครับ ได้ประมาณ1 วันนะครับ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใหม่ที่เรา ฟักขึ้นเองนะครับ ฟักขึ้นเอง โดย ด้วงนะครับด้วง ที่เราสั่งซื้อมาในตอนขั้นตอนแรกนะครับ เรามาการขยายพันธุ์เป็นตัวหนอนแล้วก็มาฟักเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ กะละมังละ2 3 คู่น้องทันว่า3 คู่นะครับ3 คู่ โอเค กะละมังนี้เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเราก็เอาทำไมลูก เอากาบมะพร้าวนะครับกาบมะพร้าววางไว้เพื่อให้เขา ได้ซ่อนอยู่ด้วยนะครับกาบมะพร้าว วางไว้หน่อยนึง ฝาที่เป็นที่ซ่อน ชิ้นเล็กไว้สำหรับเป็นที่วางไข่นะครับ วางไข่ เสร็จแล้วแล้วก็ โอเคลูก ผู้เมียลูก
เมียครับ
เอาก็ใส่ไว้แล้วโอเคแล้ว มันก็ ทำการเอากระมังต่อไปลูก ให้3คู่ ไม่เจอลูกไปไหนมาแล้ว นี่หายไปหมดหรือเปล่า ยังไม่หายนะเขาซ่อนอยู่นะครับเขาซ่อนอยู่ โอเค ตัวเมีย เมียสองแล้ว เดี๋ยวค่อยไปดูค่อยไปทำอีกทีลูก อีกหนึ่งตัวตัวเมียครบแล้ว สันเรามาดูผู้เมียที่เราแยกไว้เผื่ออาจจะผิดพลาด ตัวเมียนะครับตัวผู้นะครับตัวผู้โอเค อีกหนึ่งตัวนะ ฝั่งโน้นกี่ตัวแล้วฝั่งตัวผู้กี่ตัวแล้วเมื่อกี้
หนึ่งคู่และ
หนึ่งคู่แล้ว เราได้คู่ที่สองครับคู่ที่สอง น้องซันจะใช้3คู่นะครับระวังเขาจะหายแล้ว โอเคไปอีกหนึ่งคู่ครับอีกหนึ่งคู่ น้องซันจะไปเอาอีกหนึ่งคู่ แล้วก็ปิดทับไปก่อน เดี๋ยวเขาจะหาย เป็นวิธีให้นะครับที่เราจะใช้ วัสดุ ของเราเองที่เรามีอยู่ ในสวน ใครมีกล้วยน้ำว้าก็ใช้กล้วยน้ำว้าก็ได้ครับ มีกล้วยหอมใช้กล้วยหอมหรือใครมีต้นสาคู ก็ใช้ต้นสาคูหรือจะสั่งซื้อแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านนะครับ วันนี้ก็ทางน้องซันนะครับ ทางสวนของเรามีกล้วยหอมพอสมควร นะครับเราเลยทำการ เลี้ยงด้วง ด้วยกล้วยหอมทองนะครับที่เราได้การทำการทดลองมาแล้วนะครับ ว่าสามารถเลี้ยงได้ ผลต้นหนอนออกมาสวยมากนะครับ ตอนนี้เราเลยมา ทำอีกครั้งหนึ่ง เพื่อทำเป็นคลิป นะครับ ให้เป็นองค์ความรู้สำหรับผู้สนใจนะครับ ที่จะเลี้ยงด้วงด้วยผลไม้นะครับ ให้ท่านทดลองดูนะครับว่า ผลไม้ที่มีอยู่ในบ้านของท่านที่มีจำนวนมากๆและไม่สามารถจำหน่ายได้เราสามารถใช้ เลี้ยงด้วงได้หรือเปล่าก็ทำการทดลองนะครับ โดยการเป็นอาหารของด้วงแต่วิธีการอื่นๆก็เป็นเหมือนกับเราเลี้ยงด้วง วิธีธรรมดาทั่วไปนะครับ เพียงเราเปลี่ยนอาหารจากต้นสาคู หรือแป้งหรือมันสำปะหลังนะมาเป็น กล้วยหอมทองนะครับโอเคนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับน้องซันก็วันนี้เป็นวันที่ทำงาน ต่อเนื่อง หลายชั่วโมงครับ ต่อกันจากคลิปที่แล้วที่เรา ได้ทำไว้นะครับเพราะในวันเดียวกันเราก็ทำให้เป็นคลิปยาวไม่ได้เราทำคลิปสั้นๆสำหรับน้องซันทำการเกษตรวันนี้นะครับ ก็โอเคนะครับชอบใจ ก็กดติดตาม ที่ สวนสุริยพลหรือ YouTube น้องซันทำการเกษตรเพื่อเข้าไปดูว่าน้องซัน ทำอะไรบ้างตอนนี้น้องซันโตแล้วนะครับเรียนชั้นป .3 นะครับ ก็พอจะช่วยหานพ่อแม่ได้แล้วนะครับก็เรียนรู้เรื่องการเกษตรมีความสนใจนะครับวันนี้ก็ พอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับน้องซันก็สวัสดีนะ ผู้ชมก่อนนะครับ สวัสดีครับโอเคครับสวัสดีครับ